เป็นกิโล นะ
ไม่แน่ก็ส่งไปรษณีย์ก็ถูกดีถูกกว่า
ดูก่อนก็
อันนี้การเน่า
ขับขับรถมาส่งเองเลย
เอางี้จานจานอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมเดี๋ยวผมส่งอันนี้มาให้ไอติมส่งไอติมไปให้
จิบจิบหาย พี่บ๊วยขอโทษนะพี่ขับรถไปส่งบุรีรัมย์ศรีสะเกษกรุงเทพ ที่รวยน้ำมันมา
รวยน้ำมัน
อะไร เป็นคนนี่ที่ฆาตกรพ่ออเบอร์จิ ไม่ใช่มึงกลับบ้านกลับบ้านกี่โมง
เออ ผมอยากรู้ว่าถ้าถอดฟิวส์มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เวลาเวลาจะลดไปสามสิบวิครับก็คือมันมืดมันจะมืดเร็วและใช้ killer killer ได้ค่าเร็วครับ
อ๋อเหรอถ้า
อ๋อ
แล้วเราก็จะได้ออกเร็วหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า
ใช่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 
เออนั่นแหละเพราะคิดแบบคุณแบบคุณควีนอ่ะมันจะให้เราออกเร็วขึ้น
ไม่ไม่ เราเราเราไม่ได้ออกเร็ว ไม่เราเราคือเวลา สมมติมันเหลือสองนาทีใช่ไหมเราเราเราตัดสายไฟทิ้งปุ๊บก็จะเหลือแค่สามสิบวิอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ นั่นแหละเพราะนึกว่าคุณควีนแบบว่าถ้าเราดึงออกหมดเราจะชนะหรือเปล่าก็เลยดึงพี่ชินก็ส่งใส่บอสแล้วบอสก็ตาย
ก็ปกติจะมีแต่ฆาตกรเนี่ยที่ทำเพราะว่าเวลามันจะทำให้มืดเร็วขึ้นนะหาของไม่เจอหาของไม่ได้
มึงเห็นตอนกูทำไหมล่ะพอส
เห็น
เอาไอ้ยี่ใครมันพังอันนี้ผมจริงเนี่ยจานทำเพื่ออะไรจานฮะ
เฮ้ย
อะไรใครทำ
จานทำเพื่ออะไร
บ้าเหรอ
สอบคืน
ควีนควีนอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังอะ
เออ ก็เมื่อกี้อยู่กับคนหัวฟูๆอะฮะ
หัวฟูฟู
ไม่รู้อะ
อยู่ข้างบน
ตา
เออ
ฮะ ตอนนี้ลงมาข้าง
ตาตา
ผมผม
อ๋อคุณก๊อฟ
ล่าง
ผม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 
คุณก๊อฟหัวฟูคุณก๊อฟหัวฟู
อยู่ไหนฮะเอ้าพี่ก๊อฟแล้วพี่ก๊อฟถามได้ไงว่าหนูอยู่ไหน
ผมผมมีที่คิดตรงคือไปผมอ่ะ
เราอยู่ด้วยกันตะกี้
ก็ผมไม่ได้มองว่าอยู่กับใครผมผมไม่ได้มองผมไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
ปะโถ
คุณฟินดีกว่าเพราะว่าผมมีแบบว่ามีที่ชุบไง
อ่ะคือเตรียมชุบหนูเลยเหรอ
แต่ปุ๊บปั๊บเราก็ค่อยแบบค่อยยิงผีอะไรเงี้ย
คือกะว่าตายแน่ๆคนคนนี้ รอชุบ
ไม่ไม่
แล้วพ
เลย
ไม่
อดอ่ะ
อันนี้ก่อนครับ
แล้วพอดอ่ะพี่ชายแกกันได้ลูกคอ
แน่ๆผมตายแน่ๆผมไม่รู้แต่ผมว่าผีเคี้ยวน้ำแข็งอยู่
ผมกินเสร็จแล้วแต่ก็ยังมีเดี๋ยวก็จะกินต่อ เพราะหิว
เฮ้ย อ่าเชนเชนเชน
ครับ ครับ
มึงสังเกตอะไรไหม ทำไมเหมือนเขาเงียบไปคนหนึ่งวะ
เออเนาะเหมือนมีคนเงียบ
พี่จานจาน ไฟดับไปดิจาน
ฮะ
ของหมดแล้วเหรอ
ทัวร์ยูเซล ทัวร์ยูเซล
วางแผนอะไรอยู่เปล่า แผนอะไรอยู่เปล่า
เขาทัวร์ยูเซลอยู่ ใครมาขโมยลูกซองเขาด้วย
อุ้ยก็มึงไม่ยอมเก็บกูเลยเก็บมาเองเนี่ย
อ่าเงียบเงียบแล้วเงียบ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 แล้วเงียบแล้ว
วันลืมเก็บอะ
นี่หาพ่อเขาให้เรียบเงียบเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้เหี้ยมึงไม่เงียบไอ้สัส
เมื่อกี้มึงไม่เงียบอ่ะไอ้เหี้ย
ทั้งคู่แล้วมึงอะ
มึงอะไม่เงียบไอ้เหี้ย
อย่าหยาบคายฮะ
โอเค
อย่าหยาบคาย
พี่ครับพี่
ทั้งคู่ทั้งทั้งคู่มึงอะ
อ๋อโอเคครับคุณวีนไม่อยากใคร ท่านมากอะไรทำไมท่าน
พอแล้ว
ทำไมทั้ง
ถึงไม่เงียบ
เงียบเงียบ
สองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือพูดจาแบบสุภาพสุภาพไม่ค่อยจะเป็นละ
ก็เรียกเขาเงียบแล้วเนี่ย อุ้ย
โดนด่าต้อง
ประตูเปิด โอ้เปิดคนละบานประตูไหนวะ ไปดีกว่าอุ้ย
วิประตูอยู่ข้างบนขึ้นยังไงอ่ะ
ข้างล่างก็มีครับ
เออ
นะ
ท่านว่าอะไร
ขออนุญาตหาเครื่องสแกนนะโอ้ยเจอเครื่องสแกนแล้วครับ
ถ้าหนูหาไม่เจอ
ท่านว่าอะไรนะ
หนูหาทางออกไม่เจอเชื่อไหม
โหอยู่ข้างบนเครื่อง มันมีข้างบนข้างล่างครับ
มันด้านล่างก็มีครับด้านล่างก็มีครับ
อ๋อเจอแล้วค่ะเจอแล้ว
เฮ้
ครับ
แกนอยู่ไหน
อือหือ เกือบตาย
อ่ะเกิด
ถ้าออก
คนมา
เครื่อง
ไม่ทันเราจะตายเหรอ
คนมาห้องสแกนครับทุกคน locker room
ใช่มันเป็น
ทุกคนมา
โอเค
หมอกนี่ค่ะ
มันมันอยู่ตรงไหนครับเครื่องสแกนอ่ะ
อยู่น่าจะอยู่ทาง
สงสัยว่าเงิน
ทางไหนวะ นี่ไงนี่ไง
อ่าผมตามตามไปตามคุณควีนแล้ว
แต่เราอย่าไปเรา
ขอสแกนครับขอสแกนครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ล็อกเกอร์รูม
เอ๊ะ
ผมไม่ไว้ใจการเพราะว่าเขาเงียบทุกเกมเลยไง
เอ้า
ให้พอสแกนมั่ง
ไม่ไม่
คนเงียบ
ได้ไหมอ่ะ
อ่า
คนเงียบมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นนี่
อ่าพี่เอาพี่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 บ๊วยอยากสแกนใครครับ
วันอยากสแกนมั่งอ่ะวันไม่เคยสแกนไกลเลย ไปเก่งหน่อย
โหอันนี้อยู่ไกลจัง
เฮ้ย เครื่องสแกนอยู่นี่พี่พี่บ๊วยอยากสแกนใคร
วันอยากสแกนพอดขอพอดขอ
ไอชิดนะไอชิดนะยิง
ทำไมวะ
เตรียมเลยเตรียมเลยนะเตรียมเลยนะ
มันเลย
เตรียมเลยนะเตรียมเลยนะ
ยังหนี
เตรียมทุกคนแหละ
เฮ้ย innocent ว่ะ ขอโทษ
ไอชิดมันแย่งผมสแกนอ่ะคนว่าไงอ่ะ
แม
โอเค
ไม่รู้อ่ะ
่
แล้วแต่ผม
เอ
ผมมี shotgun กับผมมี
คนไม่ได้สแกนพ้นงอน
shotgun ที่ชุบอะ ผมผมมี shotgun ที่ชุบอะผมมี shotgun ที่ชุบอะ
งอนมึงก็เตรียมตัวลงนรกเลยมึงงอน
เขาไม่ได้สแกนพ้นงอน
ไปงอนเหรอ
ไม่เอาไม่งอนแล้วครับไม่งอนแล้วครับไม่งอนแล้วครับดอกเดียวผมก็ไก่ตายแล้ว
<laughs>
ยิงหัวอะไรน้อง
ไหน วันรอบนี้เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
เออแล้ว ตอนนี้เราต้องการของยา
ครับครับ
เฮ้ยสังเกตไหมว่าถุงเลือดมีหายบ้างป่ะน่ะไม่ดูเลยนะ
ไม่มีเลยไม่มีนะคนเดินดูแล้วเหมือนว่า
ไม่เชื่อแต่ไม่เชื่ออยู่กันสามคนแล้วมันมีคนนึงปีดตัวออกไปอ่ะ
ช่องวิน
ฮะ
ไม่มีแล้วครับ
ผมว่าคุณคิวอ่ะ คุณคิวนี่ไงเพราะว่า ได้ไปด้วยไปด้วยไปไหนไปด้วย
เฮ้ยเจอที่จุกละ
I found a camera. I found the camera.
เจอที่จุกละจุกหน้าต่างแม่งเลย
โอ้พี่แปลงร่างเนี่ย
ประสานใจ
โอ้โหอยู่กันไม่กลุ่มเลยนะ
อันค่ะ เราอยู่กันเป็นกลุ่มถ้ากายร่างก็เสร็จเลย
ไปละเก็บสามเก็บสี่ถ้าอยู่กันหมด
หมายถึง หมายถึงว่า ผีเสร็จหรือว่าคนเสร็จ
คนเสร็จครับ
มันจะเหลือมี
คนเสร็จครับ
คนเสร็จผีครับผม
ไม่ผีก็เสร็จคนแต่น่าจะคนเสร็จผีซะมากกว่า
เฮ้ยทำไมเก็บไส้กรอกไม่ได้
โอ้เวลาจะไม่ว่า
ทำไส้กรอกทำไม่ได้
ของเต็มเปล่าฮะ
ไส้ กรอก
เออว่ะเต็มอ่ะ
เตรียมเงียบนะเตรียมเงียบนะครับ
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองบึ๊บไป
หนึ่ง
พี่เกือบไม่รอด
เฮ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ผีตายเมื่อกี้ผีตายสามสี่รอบแล้วนะ
บัวใช่เหรอป้า บัวใช่แล้ว
เมื่อกี้ผีตายสามสี่รอบแล้วเนาะ
พี่บัวพี่บัวใช่ไหม
เออประตูอยู่ตรงนี้ฮะ
เมื่อกี้ผีตายสามสี่รอบแล้วนะกับสวบกับสวบเลย หลงทาง ทำไงดีวะ
เอ้าแล้วไอ้พร้อมมึงใส่ skin อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมอง
อ๋อ
ผีแล้วเมื่อกี้ผีตายกี่รอบ
skin เต็งไม่ สามรอบ
มึงรู้ได้ไง
เอาก็พอ
มันนับอยู่
ก็พอก็พออยู่ด้วยกันน่ะก็พออยู่บนสะพานน่ะ ช่วยกันยิงอยู่อ่ะ
เออ
ไงแล้วมึงรู้ได้ไงว่าผีตายสามรอบปกติคนคนที่ยิงเขาไม่นับหรอกนะว่าผีตายกี่รอบอะ
เอา ก็พอนับอ่ะเพราะสงสัยว่ามันเกิดใหม่ได้ไงเพราะก็นับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค แต่กูก็สงสัยคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยคนที่อยู่ตรงหน้าเลย
เออก็สงสัยเหมือนกันนะ
เอาทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้อะ
แต่เพราะว่ามันแป
ด้วยความ
ลกๆแค่นั้นแหละครับ
I've played laser tag before, okay?
ไปดีกว่า โอ้ไม่แน่เวลาจะหมดแล้วเขาจะสวบเราไหมคุณครับ
วิ่งหนีก่อนแล้วกูปลอดภัยไว้ก่อน
ไปด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วกูตอนนี้
คนประมาณนี้
ไว้ใจไม่ได้อีกคนนึงก็เงียบอีนี่ก็พูดมาก
ไว้ใจไม่ได้ เนี่ย
นี่หัวเราเป็นแพ้เลยอ่ะ
ห้า สี่ สามสองหนึ่ง คุณก๊อฟอย่าเพิ่งทิ้งพอด
เหี้ย เมื่อกี้หัวเราเป็นแพ้เลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้ชิต
เอาผมขอพูดนอกเกมนะขอพูดนอกเกมนะ เพราะมึงเพราะมึงหัวเราเป็นเป็นแพ้ อะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
สวยแล้วเราอ่ะ
นี่ไปที่
มันสวยนะเราอ่ะ
เฮีย คุณควีนโคตรเก่งอ่ะเฮ้ย
นี่แน่ตายหมดเลย
สวยมากเลย
เฮ้ยโคตรเก่งอ่ะเก่ง
ใคร
ไปไหม
หลามอ่ะ
วิ่ง
ใครบางอาจมาสงสัยหนูฮะ
โอ้
โอ้โหแล้วตาเนี้ยทุกคนแบบว่าแบบ
เป็น
เฮีย
พยายามจะมาเกาะติดหนูมากเลยงงสุด
เฮียแล้วก็หูดำอ่ะ
ก็ก็คือ
โอ้คุณคีนรู้ไหมว่าตกใจตรงไหนคือพอดยืนอยู่คุณก๊อฟใช่ไหมพอดเดินอยู่หันหลังไปอืมคนไกลล่างคาตาเลยสบตีนเลย
ๆอือฮึ
วัดเชื่อกูยังเชื่อกูยัง
เชื่อแล้วเห็นไหมว่ายังสงสัยคุณก๊อฟเลย
โมโห
<laughs> จีจีค่ะทุกคน